กทุกท่านเพื่อนเพื่อนวันนี้ผม来自贺爱เอ่อบริมัทของผมมีสินค้าหลาพัดอยู่เสินค้าที่ดีมากๆหนตรงทีนั้นคือ Bio King หนือเทคโนโลยีนินก็ตุ้ยงูันได้ที่นี่ดินไม่ดีปลูกอะไรก็ตายหัมดแก่เราใช้เทคโนโลยี Bio King สามารถป้องกันได้ 啊，车拉，我们能够杀进得到。第二就是我们还有一个没有病就是对付这个水，你们用那水来淋浇它，那个水不好，有有臭味啊，弄到那个小小的根不能够生长出去，啊，就会很快的死。我们这两个东西能够对付掉它，啊，希望大家看到呀。啊